พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีของ บ้านฮัก เอ บี หรือว่าเป็นวันดีของซ้อแอนอรดี แล้วก็บอสบอยศิริชัยนะคะ ที่ว่ามื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ที่ซื้อไว้ที่กรุงเทพมหานครค่ะพี่น้อง ก็เรียกได้ว่าหมอลำช่วงนี้ก็คือ on tour กรุงเทพตลอดอะเนาะแล้วอีกอย่างค่ะพี่น้อง หลังปิดฤดูกาลไปนะคะซอแอนกับบอสบอยนะคะ งานหลักๆก็จะอยู่ที่แถวกรุงเทพค่ะพี่น้อง อย่างงานที่ confirm ก็คือเป็นพิธีกรนะคะ commentator คู่ของรายการหมอลำไอดอลนะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าต้องอยู่กรุงเทพกันยาวๆ ก็เลยวางแผนซะเลยค่ะพี่น้องว่า สิมาเซาห้องอยู่กับ แบบว่าเซาไปกะเสียเสียไปซื่อๆเนาะแต่ว่าถ้าสร้างบ้านหรือว่าซื้อบ้านนะคะ ก็จะได้บ้านอาศัยอยู่นะคะ ไว้เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ อีกหลังหนึ่งของ เอ บี ค่ะพี่น้อง ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นปลื้มค่ะ ที่เห็นความสำเร็จของน้องแอนแล้วก็บอสบอยนะคะ ที่ร่วมกันก่อสร้างมานะคะ เรียกได้ว่าสยบทุกกระแสดราม่าเลยค่ะ กระแสดราม่าที่ว่า เซาค่าสินสอดน่ะ ก็ยังบ่แล้วเด้พี่น้องก็ยังมีแบบ ข้อความทักมาก็ยังมีแบบพูดไม่จบไม่สิ้นนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งๆที่ว่างานแต่งนี่ก็จบไปเป็นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ทาง บอสบอยนะคะกับซอแอนก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วค่ะพี่น้องว่าบ่ได้เอาสินสอดนะคะ ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะพี่น้อง คนที่มายุแยงให้เพิ่นเลิกกันนั่นเลิกคิดได้แล้วนะคะ สาวสีก็เอ๊ะว่าหลักคิดอยู่ว่าคนที่มายุแยงเนี่ยเป็นคนที่เขาแบบผิดหวังหรือเปล่าผิดหวังกับ ความรักกับบอสบอยหรือกับซอแอนหรือเปล่า เป็นประเภทที่แบบหลงรักข้างเดียวอ่ะพี่น้อง พี่น้องในเบิงบอคลิปนึงที่ว่าไอ้บอสบอยศิริชัยแล้วขับรถไปกับซอแอนอรดีไปส่งซอแอนนี่แหละที่สนามบินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละสาวสีจำได้นะ มีผู้หญิงปริศนาค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์บอสบอยศิริชัยค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าเป็นเมียของบอสบอยศิริชัยค่ะ พี่น้องคลิปนั้นนะสาวสีหัวบักคักค่ะ มโนเก่งมาก แล้วก็แบบมาเว้าตอนที่เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะกำลังเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็เพิ่นก็อยู่กับเมียเพิ่นผู้สาวเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับที่มโนไปเองนะคะ พี่น้องถึงกับขั้นบอกว่ามีลูกนำกันบอสบอยศิริชัยเราก็เลยว่าอ้าวข่อยไปมีลูกตอนใดนะคะแล้วเขาเคยพ้อกันบอจังซี่นะบอสบอยก็เลยงงไปเลยค่ะ พี่น้อง แต่สาวสีเชื่อว่าคนประเภทนี้ก็ยังมีอีกเยอะค่ะ คนที่ชอบมโนไปเองนะคะ คิดเข้าข้างตัวเองแล้วก็เพ้อฝันไปฝ่ายเดียวนะเนาะ แล้วอีกอย่างค่ะพี่น้องซอแอนกับบอสบอยกะบ่แม่นในสถานะผู้สาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะแต่งงานเป็นผัวเมียร่วมสร้างอะไรด้วยกันหลายๆอย่างค่ะ อย่าไปเฮ็ดให้เพิ่นผิดใจกันเถอะเนาะ เห็นเพิ่นมีความสุขนะคะ สาวสีผู้เป็น เอฟ ซี นะคะก็รู้สึกมีความสุขไปน้ำค่ะ มื้อนี้แห่งเป็นมื้อบ้านใหม่เนาะมันก็ต้องมีความสุขความอิ่มเอิบความทุกอย่างอะความภูมิใจอะค่ะพี่น้องพี่ใหม่พัชรีนะคะกะตอนนี้ก็อยู่กับซอแอนนะคะกับบอสบอยนะคะ ก็มาร่วมในงานขึ้นบ้านใหม่ด้วย แล้วก็ครอบครัวของบอสบอยศิริชัยนะคะ แล้วก็ครอบครัวของซอแอนอรดีพี่น้องก็มาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะคะ มาผูกข้อไม้ข้อมือนะคะญาติสนิทมิตรสหายค่ะ คนกันเองทั้งนั้นนะคะ เพื่อให้อยู่บ้านนี้แล้วรวย อยู่บ้านนี้แล้วอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แม่แตนก็ทำพิธีทุกอย่างเลยค่ะ กับแม่แตนนะคะ ก็มาช่วยกันในงานนี้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะ พี่น้อง เอาพี่น้อง ขนาดบ่มีหลาน ขนาดซอแอนบ่มีลูก เขายังหักกันปานนี้พี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งมีลูกนะคะ มีเบบีตัวน้อยนะคะ ให้คิดเบิ่งว่า ย่ากับยายนี่สิญาติกันเลี้ยงบ่ เอาพี่น้องไผสิได้เลี้ยงพี่สู่เจ้าว่าไผสิได้เลี้ยงเอา ต้องญาติกันแน่ๆเลย ฉะนั้นแล้วนะคะซอแอนอรดี บอสบอยศิริชัย จำไปเลยนะคะว่าแฝดเท่านั้นค่ะ ถึงจะจบทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่าถ้าได้แฝดนะ ก็ตามทันเพื่อนๆคนอื่นไปเลยค่ะ ก็ยิ่งดีค่ะพี่น้องให้คิดเบิ่งว่า โอ้แฝด เอ บี เนาะพี่น้องเนาะหน้าก็คงสิสวยเหมือนแม่หล่อเหมือนพ่อคิดไปแล้วก็มีความสุขอย่างที่ เอฟ ซี บ้าน เอ บี นะคะเขาคิดกันนะคะ ส่วนสำหรับ เอฟ ซี ที่มโนเก่งนะคะ ชอบเออคิดไปเองฝ่ายเดียว คิดเข้าข้างตัวเอง หรือว่าชอบยุแยงนะคะ ก็อย่าเรียกตัวเองว่า เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี จริงๆนะคะ ที่รักในตัวศิลปินจริง จะไม่ด่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ นี่แหละค่ะสาวสีก็เลยแบบเห็นแล้วกับ บางทีมันก็ บ่เว้ากับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นใจศิลปินคือการเห็นใจซอแอนเห็นใจ ทุกๆท่านนะคะ ที่เจอกระแสต่างๆ ไม่เว้นแต่ละวันค่ะพี่น้องแทนที่ว่าเราจะมาสร้างสิ่งดีๆ สร้างพลังบวก มอบพลังบวกให้กันนะคะ อย่างที่ซอแอนเห็นไหมพี่น้องบว่าสิไปโชว์อยู่ไส ไปขึ้นงานไหน รับรองว่าคุ้มเกินคาดแน่นอนนะคะ ล่าสุดเห็นบอขึ้นคูณสามนะคะ กับใจเกินร้อย พี่บอยศิริชัย พี่ใหม่พัชรีนะคะ ซอแอน ตัดชุดไหมมาเลยค่ะพี่น้อง ชุดนี้ก็ทำเอาแบบสายตาบอส บอสบอยนะ หยุดไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเซ็กซี่มากนะคะ กับชุดที่แหวกหน้าอกตรงนี้นะคะ พี่น้อง แต่กับมี safety อยู่นะคะ แต่ว่าสาวสีมองไปแล้วมันแบบโอ้สวยทั้ง น้องแอนทั้งแดนเซอร์นะคะ ที่ คืนกำไรให้คนดูตัดชุดใหม่ตลอดเลยนะคะสำหรับซอแอนนะคะ นั่นแหละแฟนคลับถึง ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของน้องแอน แล้วก็บอสบอยตลอด เพราะว่ามีอะไรใหม่ๆ มาเซอร์ไพรส์แฟนคลับตลอดเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวสีกับมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องแอนอรดี แล้วก็บอสบอยศิริชัยนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้ก็ขอให้อยู่แล้วรวยปังปังปังมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวสีกับขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในสาวสีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ